สวัสดีค่ะ เราได้มาพบกันอีกครั้งกับ Mahadevi phayakorn คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอประจำวันที่ 21 ถึง 31 สิงหาคม ปี 2560 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี สิ่งดีๆ ย่อมเป็นของผู้นั้น บางครั้งชีวิตไม่ได้โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ทุกก้าวเดินขอให้มีสติ ไตร่ตรองกับทุกสิ่ง ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายคลิปวันทั้ง 7 วัน อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ และเสาร์ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก สิงหาคม ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับเกณฑ์การงาน มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการ อาจจะมีเกณฑ์การขยับขยายกิจการการงาน แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ความเหนื่อยนั้นจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจกับเกณฑ์การงาน กับเกณฑ์กิจการ เพราะว่ามีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการต่างๆ แต่อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าไปได้ ถึงแม้คุณจะมีเรื่องทุกข์ กลุ้ม เป็นกังวล ไพ่หนึ่งดาบออก ให้คุณรู้ไว้เลยว่า อุปสรรคปัญหานั้นจะฟันฝ่าไปได้ ด้วยแรงพลังใจของคุณที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน เหนื่อยนะคะสำหรับเกณฑ์การงาน แต่จะประสบความสำเร็จ อุปสรรคปัญหาฟันฝ่าไปได้ด้วยพลังใจของตัวเอง ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน คนวันอาทิตย์จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา เงินก้อนใหญ่นั้นอาจจะเป็นเงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน คุณจะมีโชคเงินก้อนใหญ่เข้ามาค่ะ จะได้ของขวัญ ของมีค่า เงิน ทอง ของประดับ ของมีค่านั้นอาจจะเป็นทางด้านวัตถุหรือทางด้านจิตใจก็เป็นไปได้ ยกตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะได้บ้าน ได้รถ ได้สิ่งของ หรือได้รางวัลสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะเป็นความสุขของมีค่าสำหรับคุณ ความรัก คนรักก็นำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ หรือเกณฑ์ความรักช่วงสัปดาห์นี้จะผ่อนคลายจะคลี่คลายไปในทางที่ดี การเดินทางไกลปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไร สุขภาพแข็งแรงดี สรุปแล้วเกณฑ์การงานอาจจะมีเหนื่อยบ้าง ทุกข์บ้าง กลุ้มใจบ้าง แต่งานนั้นจะผ่านพ้นจะคลี่คลายไปได้ อุปสรรคปัญหาฟันฝ่าไปได้ เงินก้อนใหญ่ก็จะได้เข้ามา ของมีค่าก็จะได้โชคจากคนที่คุณรัก การเดินทางไกลปลอดภัยไม่มีปัญหา สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นั้นช่วงนี้เกณฑ์การงานจะมีเกณฑ์ความเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หรืออาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ คุณจะมีเกณฑ์การเหนื่อยกับเกณฑ์การงาน แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือได้แก้ไขอะไรที่เก่าๆ หรืองานเก่าๆที่ค้างค้าง ช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การจัดแจงจัดการให้เรียบร้อยด้วยนะคะ จะได้โชคได้เงินจากคนผิวดำ คนผิวดำ ผิวคล้ำ ผิวสองสี จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ จะมีโชคในเรื่องของเกณฑ์การเงิน คุณจะได้เงินจากแหล่งเงินจากธนาคาร หรือเป็นเงินก้อนที่คุณทำไว้ จัดการไว้จะมีกลับตอบแทนมาให้กับคุณค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหายสิ่งไม่ดี การเดินทางไกล ก็ขอให้ดูซ้าย ดูขวา การเดินทางไกลนะคะ ขับรถขับยานพาหนะ ก็ขอให้ระมัดระวัง หรือคือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ไพ่เดทเราสามารถ แปลไปได้หลายอย่าง สิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดี อุบัติเหตุ คือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เซฟตัวเองด้วยนะคะ แต่เป็นทุกขลาภ คุณจะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยจะนำโชค คนอายุน้อยนั้นอาจจะเป็นลูก เป็นหลาน เป็นบริวาร จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ หมั่นสร้างบุญ ทำทาน สร้างบารมี ให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น การทำบุญนั้นมหาเทวีบอกไว้เสมอว่าเราสามารถนั่งสมาธิ หรืออยู่ที่บ้าน ทำบุญกับพ่อกับแม่กับคนรอบข้างของเรา คิดดีทำดี สิ่งนี้ก็เป็นบุญด้วยเหมือนกันนะคะ สรุปในคนวันจันทร์นั้น เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หรือมีเรื่องเก่าๆที่ค้างค้างอยู่ที่คุณต้องทำต้องจัดการนะคะ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีออกคล้ำจะนำโชคมาให้กับคุณ แต่ช่วงนี้นั้นโชคมาพร้อมกับทุกขลาภ เหมือนกับว่าได้อย่างอาจต้องเสียอย่าง เซฟหัวใจของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมีให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย การเดินทางไกลให้ระมัดระวัง เพราะมีเกณฑ์อุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น หรือสุขภาพระวังเกณฑ์การเจ็บป่วยค่ะ โชคลาภจะได้จากคนผิวสองสีค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันอังคาร ช่วงนี้คนวันอังคารจะมีเกณฑ์ความเหนื่อยเกิดขึ้น อาจจะมีเกณฑ์มีเรื่องที่ต้องซับซ้อนจัดการ เพราะคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล การเดินทางไกลนี้อาจจะเป็นกิจการการงานก็ได้ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือเราทำความลับอะไรไว้ ระมัดระวังความลับรั่วไหลด้วยนะคะ จะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้ง และความลับที่มีอยู่ เราอาจจะล่วงรู้ความลับของบางคน หรือความลับของเราเองที่จะรั่วไหล ช่วงนี้คุณมีทำอะไรหลบๆซ่อนๆ ปิดบังซ่อนเร้นในบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งขอให้ระวังรักสามเศร้า เพราะช่วงนี้คนวันอังคารไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า หรือจะมีเกณฑ์ความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เซฟหัวใจด้วยนะคะ ช่วงนี้สิ่งไม่ดีจะมีเข้ามาทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล ระวังความไม่ดี คิดไม่ดี หรือรักซ้อนซ่อนรัก รักคนมีเจ้าของค่ะ เงินมีเข้ามาจ่ายออกไป มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป และเกณฑ์การเงินค่อนข้างที่จะติดขัดขัดสน ช่วงนี้คนวันอังคารให้ระมัดระวังรายจ่าย เพราะจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ เงินก็มักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง พึ่งใครไม่ได้ ก็ต้องมักจะได้ด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน สรุปในเรื่องของทุกสิ่งในวันอังคารนั้น ช่วงนี้เกณฑ์การงานอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องติดต่อ หน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ ถ้าใครเป็นข้าราชการก็อาจจะมีอบรมสัมมนา หรือนักธุรกิจก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ช่วงนี้เซฟหัวใจตัวเอง จะมีความสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น รักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า หรือการปิดบังซ่อนเร้น แล้วให้ระวังความลับรั่วไหล ส่วนเกณฑ์การเงินนั้นมีเข้ามาจ่ายออกไป ค่อนข้างรายจ่ายมากกว่ารายรับ ขอให้ระวังเพราะพึ่งพาใครไม่ได้ นอกจากตัวเองเท่านั้น การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพอาจจะมีเกณฑ์การปวดหัวหรือปวดใจนะคะ เซฟตัวเองด้วยค่ะสำหรับคนวันอังคาร เรามาต่อกันที่คนวันพุธ ช่วงนี้คนวันพุธระมัดระวังคนทางไกลจะนำความทุกข์ใจมาให้กับคุณ จะมีคนทางไกลเดินทางไกลมาหาคุณ หรือจะได้ข่าวจากทางไกล แต่คุณจะต้องช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู หรือคนทางไกลมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เด็กจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล เด็กในที่นี้อาจจะเป็นลูก เป็นบริวาร เป็นน้องของคุณ หรือคนที่มีคนรักอายุน้อยกว่าระมัดระวังความทุกข์ใจ คนผิวขาว สูง หุ่นใหญ่ จะทำให้คุณทุกข์เป็นกังวลนำปัญหามาให้กับคุณนะคะ โชคลาภคุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ คนวันพุธจะมีโชคลาภเงินฟุกๆเข้ามา บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคสำหรับคุณ จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ หรือคนที่มีวัยสูงกว่า จะได้ข่าวดีได้เงินจากทางไกล สรุปของคนวันพุธนั้น คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล แต่อาจจะเป็นสองแง่สองง่ามก็คือสองทาง อาจจะได้ทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ก็คือคนทางไกลอาจจะนำโชค แล้วก็อาจจะนำทั้งความทุกข์มาให้กับคุณ ขอให้ save หัวใจของตัวเอง save ชีวิตของตัวเองก็คืออย่างที่มหาเดวีบอกว่าคำว่า save ก็คือระมัดระวังทำอะไรก็คือคิดไตร่ตรองกับความเป็นจริง คนมีอายุน้อยจะทำให้คุณทุกข์เป็นกังวล โชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้สำหรับเกณฑ์การเงิน ผู้ใหญ่จะอุปสรรคขอโทษค่ะ ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ช่วยเหลือ แต่คนอายุน้อยจะทำให้คุณทุกข์เป็นกังวล การเดินทางไกลไม่มีปัญหาปลอดภัยดี สุขภาพ ความเหนื่อยจากบริวารค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันพฤหัสบดี ช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีนั้น เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ เกณฑ์การงานของคุณจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ ถึงแม้งานนั้นจะต้องส่วนใหญ่ต้องทำมาจากตัวเอง แต่ตัวตนเองนั้นเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนขอโทษค่ะ อาจจะพูดกันสับสนนิดนึง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างพูดจากใจนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เกณฑ์การงานเหนื่อยแต่จะประสบความสำเร็จ แต่ให้ระวังอารมณ์ของตัวเอง ระมัดระวังอารมณ์ ระมัดระวังสิ่ง ใจร้อนค่ะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีนั้น จะมีเกณฑ์การหงุดหงิด ใจร้อนนู่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าค่ะ มีบางสิ่งที่คุณหวัง บางครั้งเมื่อเราทำอะไรในบางอย่าง เชื่อเถอะค่ะ ทุกคนคือความคาดหวัง แต่ทำอย่างไรเราจะไม่ผิดหวัง ควบคุมใจ นิ่ง อย่าหวั่นไหวกับบางอย่าง มีสติแล้วทุกอย่างจะไม่เกิดกับความผิดหวัง ปล่อยวาง ว่างเปล่า และทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะ จะมีโชคสิ่งที่ดีๆเข้ามา คุณจะได้โชคจากคนผิวขาว คุณจะมีโชคมีข่าวดี แต่บางครั้งความหวังมันมากเกินไป ซอฟหัวใจของตัวเอง แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ ลึกๆ คนที่รักจะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล อาจจะมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกัน ในช่วงสัปดาห์นี้วันที่ 11 ถึง 20 คนวันพฤหัสบดีนั้นค่อนข้างจะสับสนในตัวเอง ขอให้มีสติไตร่ตรองและทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ สรุปของคนวันพฤหัสนั้น เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ เหนื่อยแต่คุ้มค่ากับการเหนื่อย แต่ขอให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเอง อาจระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้น เพราะใจคุณมันไปไกล มันห้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้นช้าๆใจเย็นๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ ความรักอาจจะมีเรื่องเศร้า คนที่รักไม่ได้ดังใจ แต่ก็อย่างที่บอกจะมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป อาจจะมีทั้งรอยยิ้ม มีทั้งคราบน้ำตา ก็อย่างที่บอกไว้ ขอให้เซฟตัวเองแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ เกณฑ์การเดินทางไกล อาจจะมีทั้งใกล้ไกล ปลอดภัยไม่มีปัญหา สุขภาพมีเพียงแค่ใจเท่านั้น ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสติเพราะอารมณ์ร้อนค่ะ ควบคุมใจด้วยนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสบดี เรามาต่อกันที่คนวันศุกร์ ช่วงนี้คนวันศุกร์ งานไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ งานไม่ได้ดังใจ เพราะคุณรู้สึกเหนื่อยกับเกณฑ์การงาน บริวารจะนำความทุกข์มาให้กับคุณนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังใจของตัวเอง เพราะใจของตัวเองจะร้อนรุ่มวุ่นวาย งานไม่ค่อยได้ดังใจ แต่วันเวลาจะนำทางให้คุณไปพบกับความสุข ความสำเร็จ เหนื่อย ท้อ เป็นกังวล ขอให้สู้ แล้วทุกอย่างจะสามารถฟันฝ่าไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหาหรือติดต่อมา คุณอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ ช่วงนี้ดวงดาวแห่งความโดดเด่น ทำอะไรก็เป็นที่จับตามอง ทำนู่นทำนี่ก็เหมือนมีแต่คนจ้องมอง เพราะช่วงนี้ดวงดาวแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนที่มีอายุมากกว่า ชายก็จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากหญิงสูงวัย หญิงก็จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากชายสูงวัย คุณจะได้โชคจากคนมีอายุนะคะ ดวงดาวแห่งองค์มหาเดวะ มหาเดวี จะนำทางให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ สามารถติดต่อมหาเดวีได้ ดวงของคนวันศุกร์ ช่วงนี้ส่งแสงถึงมหาเดวี เราสามารถแอดไลน์ แอด Facebook เพื่อมาพูดมาคุยกันได้นะคะ เกณฑ์การเดินทางไกลของคนวันศุกร์นั้นปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไร สุขภาพแข็งแรงดี มีเพียงเกณฑ์การงานเท่านั้นที่มีความเหนื่อย ความทุกข์เป็นกังวล เหมือนงานไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราหวังหรือเราต้องการ แต่เวลาจะช่วยเหลือคุณได้ อดทนฟันฝ่า เกณฑ์การงานจะไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จ เกณฑ์การเงินจ่ายคล่องมือไม่มีปัญหารายรับมากกว่ารายจ่ายค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คุณจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูจากคนมีอายุมากกว่า บูชาพระองค์นะคะ องค์มหาเดวะมหาเดวีจะนำทางให้คนวันศุกร์ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นั้นเหนื่อยกับเกณฑ์การงาน เอกสารการงานที่ต้องติดต่อหน่วยงานราชการ เดี๋ยวก็เรื่องนู้น เดี๋ยวก็เรื่องนี้ มีเรื่องที่ต้องจัดการกับเอกสาร สับสนกับสองทางที่คุณต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอาสองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ความรัก คนที่รักจะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล ช่วงนี้คนวันเสาร์เซฟหัวใจตัวเองด้วยนะคะ ความรักอาจจะมีเรื่องแตกหัก แตกร้าว หรือเรื่องปวดใจเกิดขึ้นค่ะ ระวังมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับความรัก ทำให้คุณต้องทุกข์เป็นกังวล เงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก เงินอาจจะเป็นเงินตกเบิก เงินจากธนาคาร หรือจากการแลกเปลี่ยนในบางอย่าง แล้วคุณได้เงินเข้ามา คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล สิ่งที่หวังไม่ได้ดังใจ หวังอะไรไว้ไม่เป็นตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ สรุปของคนวันเสาร์นั้น เกณฑ์การงาน เหนื่อยกับการงานกับเอกสารที่ต้องทำต้องจัดการ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ซ้ายหรือขวา จงใช้ใจและสติของตัวเองในการตัดสินใจ ความรักจะมีเรื่องปวดร้าวเกิดขึ้น แตกหัก ห่างเหินหรือปวดใจ ระวังมือที่3เข้ามาทำให้ความรักของคุณต้องเจ็บปวด ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินจะได้เข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก อาจจะเป็นการเงินตกเบิก เงินกู้จากธนาคารจากแหล่งเงินจะมีเข้ามา แต่มีบางสิ่งที่คุณยังไม่ได้ดังใจ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจ เกณฑ์การเดินทางไกล ปลอดภัยดี สุขภาพคือความปวดใจค่ะ สรุปครบแล้วสำหรับคนทั้ง7วัน ทุกครั้งสำหรับเกณฑ์การทำนาย หากมีสิ่งใดที่มหาเดวีทำให้ คนบางคนหรือคนทุกคนต้อง ไม่ได้ดังใจของคนบางคนเนาะก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ เพราะบางอย่างอาจจะมีผิดพลาดในคำพูดติดๆขัดๆบ้าง แต่ทุกคลิปทุกการทำนายทำด้วยหัวใจค่ะ ขอองค์มหาเดวะมหาเดวีประทานพรให้กับทุกๆคนพบกับความสุขความสำเร็จโอมศักติโอม